ชมครับเอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นะฮะก็คือเรียกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์อะไรมาแต่บังเอิญว่าเขาส่งเข้ามาในรายการบอกว่าเขาอยากจะมาออกรายการเรานะฮะเพราะเขาต้องการที่จะ ชี้ชัดถึงเรื่องราวของชีวิตที่เขาเคยก่อเหตุมาเขาบอกเขาชอบไปหลอกผู้หญิงหลอกคนนู้นคนนี้นะฮะเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินของผู้หญิงนะครับถึงขั้นที่ว่าหลอกแล้วได้รถเบนซ์เปิดประทุนมาหนึ่งคัน อะไรคือสิ่งที่เขาไปหว่านล้อมผู้หญิงนะฮะแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เขามีแนวคิดแบบนี้แล้ววันนี้ทำไมก็ถึงกลับใจวันนี้นะฮะเราจะพูดคุยกับทางนักต้มตุ๋นตัวพ่อเทวาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ
สวัสดีครับ
ยินดีจะเปิดข้อเท็จจริงทั้งหมดกับเรานะฮะ
ก็ครับได้ครับ
เอ่อ คุณยืนยันคุณเป็นนักต้มตุ๋นนะฮะ
ใช่ครับ
หลอกคนมาเยอะหรือยัง
เยอะครับพี่ก็หลายคนนะหลายจริงๆก็เป็นร้อยอะครับผม
เป็นร้อยเลยเหรอ
หลอก ครับ
เออคือส่วนใหญ่แล้วคือคือคือหลอกนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงอย่างเดียวครับ
และผู้ชายไม่หลอกเลยเหรอทำไมถึงทำไมเหยื่อเราต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
เพราะว่า <coughs> เราหน้าตาดีอยู่แล้วครับก็ใช้ประเด็นตรงนี้เป็นเหยื่อล่อผู้หญิงครับก็เลยทำให้
อุ้ย
คืองานมันจะง่ายขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าเราหลอกผู้หญิงครับ
หน้าตาเราดี
หน้าตาดีครับ
ก็เลยเอาหน้าตาเนี่ยไปหลอกผู้หญิง
ใช่ครับ
หลอกยังไงทำยังไงอะสมมติมีผู้หญิงคนหนึ่งมาแล้วคุณไปหลอกเขายังไง
จริงๆผมมีหลายค่อนข้างหลายวิธีนะครับ
อ่า
ส่วนมากเนี่ยผมจะเลือกเหยื่อที่แสดงตนว่า ต้องการเงินหรือว่า มีความโลภอย่างเช่น โพสต์ลง Facebook หรือว่า คือเหมือนแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเดือดร้อนอยากจะให้คนช่วย
อืม
อยากจะให้คนโอนเงินมาให้อะไรเงี้ยครับ
เออ
ผมก็จะไปลองเสาะหาดูในพวกตาม Facebook ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วก็ ติดต่อไปไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร message บ้างบางคนก็ทิ้งไลน์ไว้ให้ หรือบางคนก็โอ้โหโพสต์ลง YouTube อย่างเงี้ยผมก็ ทักเข้าไป
เออ
เอ่อ คือก่อนหน้านี้ผมเคยไปหลอกคนมาแล้วผม ได้รถเบนซ์ เอ่อเราก็ต้องเอาหลักฐานพวกนี้ว่าเราขับรถเบนซ์เรามีนู่นมีนั่นมีนี่อะไรเงี้ย
ก็คือเอารถเบนซ์ที่เราหลอกคนอื่น
เป็นโปรไฟล์เราครับ
ก็คือเอารถเบนซ์ที่เราหลอกคนอื่นเข้ามาเนี่ยไปโชว์ว่าเฮ้ยเราก็รวยนะ
ครับ ใช่ ครับ
อ่าหลังจากนั้นยังไงวิธีการคือก็บอกเรานัดส่งรูปให้ดู
ก็นัดนัดเจอกันเลยครับ ใช้วิธีการหลอกแบบตัวต่อตัวเนี่ยครับจะทำให้คนมันน่าเชื่อถือครับ
อืมอืม
ครับหลังจากนั้นเอ่อเราก็ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบกินช้าๆกินช้าๆไปเรื่อยๆครับ
เออกินช้าๆ
ครับ
กินอะไร
กินเงินผู้หญิงครับ
อืม เคยติดคุกไหมเนี่ย
ก็เคยอยู่ครับ
อ่า เคยติดคุกด้วย
ครับติด
ตำรวจจับได้
ใช่ครับ
อยู่นานไหมในคุกอยู่นานไหม
สองปีกว่าครับ
เคยถูก ขอโทษนะคนอื่นๆเขาหมั่นไส้ในความหล่อแล้วกระทืบแล้วบ้างไหม
เอ่อ ก็มีบ้างครับมีทั้งอยากกระทืบมีทั้งอยากทำอย่างอื่นก็มีครับ
มีบ้าง อุ้ย
ครับ
เหรอ
ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
แล้วออกมาคุณก่อเหตุอีกไหม
เออ มันคือออกมามันก็ทำอะไรไม่ได้พี่คนมันมีคดีชีวิตมันก็อยู่แต่ในคุกมาก่อนเงี้ยออกมาก็ต้องทำอย่างอย่างเดิมอะครับมันใช้ชีวิตง่ายสุดแล้วครับ
อืมอืม
ทุกคนก็โลภคนก็ต้องการเงินเยอะผมก็ทำอะไรได้ครับสนองตัณหาเข้าไปเลยแล้วกันถ้างั้น
ผมว่าคุณจะก้มๆหน้าหน่อยนะเดี๋ยวคนทางบ้านก็เห็นเขาจะจำได้
ครับ จำได้เหรอครับ
เออแล้วเวลาคุณไปนู่นไปนี่เนี่ยมันจะลำบาก
ครับ
เออ เอออ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านใน Twitter หน่อยนะฮะวันนี้โหนกระแสนี้ special นะคุณผู้ชมครับเพราะว่า เออเขาอยากจะรู้เนี่ยคุณพงศธรถามมาบอกว่าพูดจาหวานล้อมยังไงคุณพูดจาหวานล้อมผู้หญิงเขายังไง อ่า
พูดเหมือนที่พี่หนุ่มเคยพูดอะครับ
เดี๋ยว คุณเป็นนักต้มตุ๋นคุณจะมาพูดอย่างนี้กับพิธีกรไม่ได้
อ๋อ
คุณจะมาบอกว่า คุณก็ต้องบอกคุณไปหวานล้อมยังไง คุณจะบอกเหมือนผมหวานล้อมนี่ไม่ได้เออ
คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า ทำแบบที่เราเคยเห็นคนอื่นทำกันมา
อืม
ผมก็ดูตัวอย่างจากคุณหนุ่มกรรชัยนี่แหละครับ ในการหว่านล้อมสาวๆหรืออะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็นำมาเป็นแบบอย่าง ก็ใช้วิธีนี้ครับทำให้เหยื่อเนี่ยตายใจ
อืม
หลังจากนั้นขออะไรก็ได้หมดครับ
อ่ะโอเคนี่คุณคือตอนนี้ในกระแส Twitter เนี่ยเขาส่งเข้ามาเนี่ยแฮชแท็กถึงโหนกระแส
ครับ
เขาบอกว่าอย่าแกล้งพวกเขาเลย เขาบอกอย่าแกล้งพวกเขาเลยบอกเขารู้ บอกเขารู้นี่คุณคุณเนี่ยไปหลอกผู้หญิงแต่คุณต้องหล่อมากไหมคุณบอก
ครับ
ขอขออนุญาตเปิดหน้าคุยเลยได้ไหมฮะคุณเทวา
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับนี่เขาบอกเลยว่าเขารู้แล้วว่าคุณเป็นใครเอออย่ามาหลอกเขาคุณจะหลอกในเอ่อไปหลอกคนอื่นไม่พอไปหลอกคนดูด้วยไม่ได้ อ่ะเปิดมาคุยกันเลยดีกว่าเปิดหน้าคุยกัน
อืม โอ้
อ่ะโอเคนะครับ
โอ้
สวัสดีครับคุณ Nadech ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหคุณ Nadech นะ
โอ้หายใจแทบไม่ออกเลยพี่
เหรอ คือ คุณเนี่ยจริงๆแล้วนี่มีการพูดคุยกันผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือคุณ Nadech เองเนี่ยเขาเล่นหนังอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้
ครับ
เราก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะคุณ Nadech วันนี้คุณจะมาออกโหนกระแสเนี่ยเราจะคุยคุณในมุมไหนดีคุณ Nadech บอกว่าพี่ผมเล่นหนังอยู่แล้วหนังเรื่องนี้ผมเล่นเป็นมิจฉาชีพแล้วในเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ อิงมาจากเรื่องจริง ก็คือเป็นแบบเอ่อมิจฉาชีพ
ใช่ครับ
ชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องว่าอ้ายคนหล่อลวงฮะ
แล้วคุณเล่นเรื่องนั้น
ผมเล่นเป็นเป็นมิจฉาชีพเป็นนักต้มตุ๋นเนี่ยแหละครับผม
แล้วชื่อนี้เลยไหมเทวานี้เลยไหม
ใช่ครับนี่คือชื่อจริงๆเทวาสุภไพศาลเป็นชื่อในในภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
อื มอ่าแล้วคุณไปเรียนรู้วิธีการต้มตุ๋นอะไรมายังไง
เอ่อจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ครับคือทางผู้กำกับเขาก็ไป research กันมา
อ่าฮะ
ว่าในในในทุกวันนี้มันมีโลกของนักต้มตุ๋นเนี่ยวิธีการเขามีอะไรบ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น call center การหลอกเอิ่มตัวต่อตัว
อืม
แชร์ลูกโซ่หรือว่าการหลอกเอิ่ม
อ่า
การวางมัดจำหรือการหมุนเงิน
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนเราผู้กำกับก็เห็นว่าเออตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าเอามาสะท้อนให้กับคนดูได้เห็นว่าสังคมเรามันน่ากลัวขนาดไหน
อ่า อืม
ประมาณนี้
นี่คุณรู้ไหมว่าระหว่างที่ผมคุยกับคุณเนี่ยผมแอบดู Twitter นะฮะเขามีขึ้นมาชื่อหนูปุ๋ยเขาบอกว่าอยากให้ขึ้นเตือนด้วยห้ามเลียนแบบนะคะ
อ๋อห้ามเลียนแบบ
เมื่อกี้คือเขาเชื่อเลยว่าคุณเป็นมิจฉาชีพจริงๆ
อุ้ยจริงเหรอ
เออ เนี่ยหลายคนเลยบางคนก็บอกว่าเนี่ยฉันโดนแกล้งบางคนบอกโปรโมทหนังแน่ๆคือผมบอกนี่ไม่ได้โปรโมทหนังเขาไม่ได้ซื้อเราเข้ามานะ
ครับครับ
เพียงแต่ผมอยากคุยกับ Nadech จริงๆเพราะว่าเห็นนะเขาไปไปร่ำเรียนไปหาเรื่องของมิจฉาชีพต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเคยโทรไปคุยกับผู้ผู้คุมในในเรือนจำเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าว่าเออจริงๆแล้วชีวิตการอยู่ในในคุกเนี่ยเป็นยังไงประมาณนี้ก็ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับว่าเออการที่เราจะต้องเล่นเป็นนักต้มตุ๋นที่เคยติดคุกมาแล้วเนี่ยมันมันมีลักษณะยังไงความหดหู่ในการอยู่ในคุกเนี่ยหลังจากการกระทำของการแบบหลอกลวงต้มตุ๋นคนเนี่ยเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงมันโดนอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็ก็ไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาเหมือนกัน
แล้วมีลองไปฝึกทำไหมไปหาทำไหม
เออเออเออไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ทำไม่ได้แต่เคยถามว่าเคยโดนแบบเคยโดนแบบคนแบบโทร call center มาหลอกเนี่ย
มีไหม
มี
มีเหมือนกัน
มีมี
อืม
โทรมาบอกว่าเป็นแบงค์นี้แต่จริงๆในชีวิตคือไม่เคยใช้แบงค์นี้เลย
อ่าอ่า
เออแล้วมาบอกว่าต้องมีค้างชำระยอดเงินอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็จะแบบเฮ้ยมั่วแล้วพี่แค่นี้แหละอะไรเงี้ย
ก็คือต้องรีบปฏิเสธแล้วก็รีบวางสายไป
วางสายไปเลยไม่สนใจคุย
อืมเรื่องนี้เล่นกันเยอะไหมนักแสดง
เยอะครับเยอะมาก
มีใครบ้างฮะ
มีใบเฟิร์นนะครับผมมีแบงค์ทิติมีพี่แหม่มแคทริยา
อ่า
แล้วก็พี่เผือกครับ
คุณเผือกเล่นด้วยคุณเผือกเล่นเป็นใคร
ใช่ พี่เผือกนี่เล่นเป็นพี่ชายผม
เดี๋ยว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 
ครับ
เอาชัดๆนะคุณนี่คุณเผือกเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ฮะ
เล่นเป็นพี่ชายคุณ
ใช่ครับ
ขอโทษนะคือ พ่อเดียวกันไหมหรือแม่หรืออะไรยังไง
คือทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยครับผมว่าพ่อแม่เป็นใครหรือว่าพ่อแม่เดียวกันหรือเปล่า คือเราเกิดมาในแบบ สลัม
เออ
เเกิดมาในแบบสังคมแบบสลัมอยู่แล้วก็แบบ เเดินสายทางเนี้ยเพราะว่าเราเขาเนี่ยแบบพาเรามาทำเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กๆเลย
อืมอืม
ตอนเด็กเราน่ารักก็ปุ๊กลุกไงฮะเขาก็อุ้มเราเข้าร้านทองและแลกทองปลอมเป็นทองจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือเขาเหมือนกับปลูกฝังคุณมาตั้งแต่คุณเด็กๆคืออันนี้ก็เป็นสะท้อนสังคมได้เหมือนกันอย่างหนึ่งถูกไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีสังคมที่อาจจะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมคนที่โตขึ้นมาแล้วเป็นมิจฉาชีพได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ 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 ใช่ครับจริงครับอันนี้เรื่องจริง
อ๋อ อ๋อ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 นี่นะคุณใบเฟิร์นคุณใบเฟิร์นเล่นเป็น
เล่นเป็นอีนาครับผม เป็นเหยื่อคนแรกของผม
อีนาหรืออีนา
อีนาใช่ครับ
อีนาอ่า
เล่นเป็นเหยื่อคนแรกของผมหลังจากที่ผมออกมาจากคุก
อ่า
นะฮะโอ้เดี๋ยวเล่าเล่าเยอะไม่ได้นะ
เดี๋ยวเขาไม่ไปดู
เออแต่ว่าผมเนี่ยไปหลอกอีนา
เนาะ ครับ
แล้วแผนการมันทำให้ว่าผมต้องไปพัวพันกับอีนาเพื่อไปหลอกแฟนเก่าของอีนานั่นเอง
อืม
นั่นแหละฮะเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์อันใหญ่เลย
ระหว่าง ระหว่างนี้ที่ผมดูใน Twitter อยู่คุณพูดไปเนี่ยนะ
เขาด่าผมไหมครับ
บางเขาบอกว่าคุณกินข้าวแล้วกล้าเขาบอกว่าโอ๊ยโคตรเนียนเลย
อ๋อ
นะเออบางคนบอกว่าคุณเลิฟยูจิเขาบอกว่าเรานึกอยู่เสียงเหมือน Nadech
เฮ้ยจริงเหรอเมื่อกี้ดัดแล้วนะ
อ่านี่นี่เมื่อกี้ดัดแล้วเหรอ
ดัดแล้วฮะ
คือตอนแรกเราวางแผนกันด้วยนะว่าจะให้คุณ Nadech เนี่ยพูดเป็นเป็นคนอีสานด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แมนครับ
อ่า
คือในเรื่องก็เป็นคนบุรีรัมย์นะ
อืม
อืมพื้นเพเป็นคนบุรีรัมย์ก็พอพูดอีสานได้แต่จะจะออกไปทางเขมรหน่อย
อืม นี่ไงนะฮะ
นะเพราะอยู่แบบชายแดนนะ
อ้าวโอเคแล้วหนังนี้จะเข้าเมื่อไหร่ยังไง
หนังเข้าวันที่สามธันวาคมนี้ครับผมก็วันพฤหัสนี้พรุ่งนี้ครับผมทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ
พรุ่งนี้ อ่าไปดูได้นะครับคุณเล่นเป็นทาวเวอร์
ไปดูได้ ใช่ครับคือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนการการหลอกลวงแต่ว่าจะมีมุกฮาๆมีเรื่องราวฮาๆที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์เนี่ยที่คนดูอาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่ตลอดตลอดเวลา
อ่าโอเคนะฮะก็ยังไงก็ไปดูได้
ครับผม
ชื่อเรื่องอีกทีนะฮะ
อ้ายคนหล่อลวงครับ
อ้ายคนหล่อลวงก็คือเหมือนพี่คนหล่อ
พี่คนหล่อแล้วก็ลวงด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าพูดเร็วๆก็ไอ้คนหล่อ
อ่า
เออไปลวงเขา
ไอ้คนหล่อไปลวงเขา
อ่าประมาณนี้นะฮะอ้าวไหนๆ Nadech มาแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับพี่
ขออนุญาต แต่งหรือไม่แต่งกับยาย่า มีข่าวว่า
<laughs>
จะออกจากช่องสามแล้วคุณเนี่ยคุณไปเล่นหนังค่ายนู้นค่ายนี้เขาเนี่ยคุณหมดสัญญาหรือเปล่า นะฮะ มีหึงหวงกันไหมเห็นว่ามีหึงหวงอะไรกันด้วยกับยาย่า
หมายถึงช่องสามอ๋อ
ช่วงหน้าขออนุญาตถามถามแบบหมดเลยนะ
โอเคได้ครับได้ฮะ
หมดเปลือกเลยได้ไหม
ได้ได้ได้ครับพี่หนุ่มครับ
คนที่มาโหนกระแสมักจะต้องโดนแบบนี้
ผมผมผมเตรียมใจมาแล้วครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณ Nadech นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมหลายๆท่านจริงๆบางท่านอาจจะรู้สึกไม่สบายใจว่าเอ๊ะทำไมโหนกระแสเล่นแบบนี้นะเปิดรายการมาคิดว่าจะเป็นเรื่องราวของสังคมที่แบบว่ามีการเตือนภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าคุณ Nadech เองเนี่ยก็อยากจะมาเตือนภัยด้วยเหมือนกัน
ครับ
ถึงเรื่องราวของมิจฉาชีพนะครับอาจจะเป็นเหมือนกับเป็นกุศโลบายก็ได้นะฮะแต่ว่าไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจนี่ต้องกราบขอโทษไว้ด้วยนะครับ
โทษครับ
แล้วก็เราไม่ได้ต้องการจะมาโปรโมทหนังอะไรนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าคุณ Nadech เนี่ยเขาอยู่ในกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของยาย่าที่คุณจะต้องแต่งงานหรือไม่แต่งงานมีข่าวออกไปแล้วบังเอิญว่าคุณเองเนี่ยเพิ่งเล่นหนังเกี่ยวกับมิจฉาชีพไป
เออ ครับ
ก็เลยมีการหยิบมาแล้วก็เอ่อมามาพูดคุยในประเด็นนั้นกัน
ครับผม
อ่ะมาถึงเรื่องราวของคุณละนะฮะตกลง <laughs> มีข่าวออกมากับยาย่าแต่งหรือไม่แต่งกันแน่ตอนนี้
โอเค คือจริงๆแล้วเอ่อหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดจากการพาดหัวข่าวว่า อุ้ย Nadech จะแต่งงาน อ่าอันนี้ก็คือ
อืม
ไม่ใช่เรื่องจริง คือยังไม่มีการจัดงานแต่งงานใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็เอิ่มสำหรับว่าในความรู้สึกก็คือ
อืม
โอเคทุกคนก็คงรู้แล้วแหละว่าว่าผมคบกับน้องแล้วก็แล้วก็เราก็ก็ก็มีความสุขกันมากๆนะครับผมแต่ส่วนในเรื่องของช่วงเวลาหรือวันที่จะแต่งหรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้คงต้องอีกอีกอีกสักพักหนึ่ง
อืม ครับ
อีกสักพักหนึ่งก่อน
แล้วมีการไปเปรยมีการพูดคุยกันบ้างไหม
ถามว่าเวลาคนที่แบบ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบคบหากันเงี้ยพี่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแบบมีเพ้อเพ้อฝันฝันว่าเออแบบตรงนี้นะที่แบบนี้นะแบบประมาณอย่างนี้นะ location แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่าไงถ้าเกิดเราจะต้องแต่งงานเราอยากจะแต่งแบบนี้นะหรือยังไง
ใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับแต่ว่าถ้าคุยถึงแบบโอ้วัน ล็อกเดือนล็อกปีอย่างเงี้ย
อืม
ยังยังคือคือผมกับน้องเป็นคนที่บางทีเราก็ชิลๆกับเรื่องพวกนี้คือเราเรารู้สึกว่าเมื่อ moment มันมันมันแบบมันเต็มที่แล้วอะ
อืม
เมื่อนั้นแหละก็อาจจะเป็น วันพิเศษวันหนึ่งที่เราจะได้เอิ่มสมรสกันอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืมฮึอืมฮึ
อืม
เอ่อ หลังๆเนี่ยเห็น Nadech เนี่ยมักจะมีข่าวหวานแหววกับยาย่าบ่อยๆมาก
อืม
คือก่อนหน้านั้นน่ะคือแทบไม่มีเลยนะ
ใช่ใช่
เพราะอะไร
ช่วงพักหลังสองสามปีที่ผ่านมาเอิ่มจะจะทุกคนจะจะได้เห็นเรา เอ่อผมไม่ว่าจะเป็นผมโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคือคือ
อืม
คือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกสบายใจที่
หรือมันถึงเวลาแล้ว
ปะประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมัน
อ่า
มันเหมือนไม่มีขอบเขตไม่มีอะไรมากั้นอ่ะ
อืม
<laughs> มันเลยรู้สึกแบบว่ามันรู้สึกโล่งมันรู้สึกว่าเราเราเราเป็นตัวของตัวเองของกันและกันได้แบบได้แบบ
อืม
ได้แบบอย่างสบายใจประมาณ
ใช้คำว่าของกันและกันเลยนะ
ใช่ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับว่าแบบเราเราเรามีความสุข เราเราเรารักกันแบบ
อืมอืม
แบบเออมันมันมันไม่มีอะไรแล้ว
แต่ทั้งคู่ก็คือเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนพี่น้องเล่นละครมาแล้วก็น้ำซึมบ่อทราย
ใช่ครับคือเราเจอกันจากละครนะเรื่องดวงใจคณีแล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆค่อย
นี่นะเรื่องนี้ใช่ไหม
เอ่อเกมอันนี้เกมร้ายเกมรัก
อันนี้เกมร้ายเกมรักนะ
อันนี้เริ่มจีบเขาแล้ว
อ่า อันนี้เริ่มจีบแล้วนะ อันนี้เริ่มจีบเขาแล้วนะเขาเขารู้ไหมตอนตอนที่เราจีบเขาตอนนั้น
เอานี่ดวงใจคณีนี่โทษทีอันอันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้ยังเอ่ออันนี้แบบแบบคือน้องคนนึงอ่ะแบบคิดคิดว่าเขาเป็นน้องคนนึงแล้วเป็นน้องที่น่ารักมาก
เออใช่ไหมดวงใจคดีใช่ไหม อันนี้ยังนะ เออ
เออ
อืมอืมก็ต้องคิดว่าเขาเป็นน้องคนหนึ่ง
นะฮะ ใช่ใช่
แต่พอหลังจากนั้นเรื่องอะไรนะ
เกมร้ายเกม
เออเกมร้ายเกมรักนี่เริ่มจีบแล้ว
ใช่ครับเริ่มเริ่มแบบเริ่ม เริ่มเริ่มจีบเริ่มจีบ
<laughs> มีหึงหวงกันบ้างไหม
ฮะ
หึงหวงนี่มีไหม
หึงหวงเหรอฮะไม่ ไม่เคยแบบหึงหวงแบบแบบจริงจังอ่ะเหมือนจะแบบเล่นๆกันมากกว่าว่าแบบสมมติบางทีเอ่อเราถ่าย ไอ จี หรือว่าแบบมันผ่านผู้หญิงหรือผ่านแบบรูปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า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 
ก็ถามดูใครอ่ะดูอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเขาถามเรา
ใช่ใช่หรือบางทีเราแบบ
แล้วเราตอบว่าไงดูใครด้วย
ฮะ ก็ดูเนี่ยเห็นไหมก็เปิดให้ดูก็ไม่มีอะไรฮะเออหรือว่าแบบบางทีเขาแบบชมว่าคนนู้นหล่อจังอะไรเงี้ย
อ่า หึงไหม
ฮะ
หวงหวงไหม
เหมือนเราแกล้งกันมากกว่าครับ
อ่าฮะ
เออ
ในใจลึกๆมีไหมนิดนึงแบบ
เราก็อยากเราก็อยากเป็นคนหล่อที่สุดสำหรับเขาอยู่ดีใช่ไหมครับพี่
โอ้ยคุณเป็นไม่ใช่คนหล่อที่สุดสำหรับเขาคุณหล่อที่สุดสำหรับคนทั้งประเทศอยู่แล้ว
ไม่
คุณแพ้คุณ Nadech
ไม่หรอกเราไม่อยากหล่อที่สุดหรอกอยากเราอยากเป็นคนดีที่สุดก็พอแล้ว
อืม แต่ระยะเวลานานมากเลยนะแต่ว่าตอนนั้นเคยมีข่าวครั้งหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นกับทางคุณญาญ่า
อืม
เคยมี มีมีชายคนหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
ที่เป็นจำได้ไหมเป็นนักดาบแล้วเขาเหมือนกับมา มีข่าวว่าชอบตอนนั้นคุณเป็นไงบ้าง
คือ บางอย่างถ้ามีเรื่องอะไรแบบเนี้ย ญาญ่าเขาก็จะบอกผมก่อนเสมอ
อืม
นะฮะซึ่งซึ่งโดยโดยส่วนตัวเราลึกๆเราก็จะไม่ได้ take serious เลยก็คือปล่อยข้ามไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่า ความจริงก็คือความจริงอะมันมันมันก็ไม่มีอะไรอยู่
แหมผมฟังคำนี้บ่อยมากเลยความจริงคือความจริง
ไอ้
เหมือนครูปรีชาพูดเลย
<laughs>
<laughs> นะเอ่อ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ที่จำเป็นต้องถามก็คือเรื่องของสัญญาเออคืออย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นมีข่าวแว่วๆว่า
อืม
Nadech โบยบินไปที่อื่นและไม่ได้อยู่ในช่องสามแล้วเอออย่างเงี้ยไปเล่นหนังที่อื่นนู่นนี่นั่นคือหมดสัญญาแล้วไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่จริงเลยพี่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จริงผมเพิ่งเซ็นสัญญาช่องคือเราต่อสัญญาไปเรื่อยๆฮะไม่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 คือไม่ได้คิดว่าจะไปที่ไหนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าที่นี่ทวีตกับเราแบบครอบครัวจริงๆเราก็เราก็ปฏิบัติตนกับช่องสามแบบแบบเขาเป็นเหมือนกับผู้มีพระคุณกับเราอยู่แล้ว
อืม
นะฮะเอ่อส่วนของหนังเนี่ยคือในตัวสัญญาเนี่ยคืออันนี้ก็ต้องบอกว่าช่องสามก็ก็คือใจดีมากๆคือไม่ไม่ได้มาระบุว่าเออหนังจะต้องอย่างนี้อย่างต้องอย่างนั้นคือในส่วนของภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยบางงานที่อยากให้นักแสดงในสังกัดช่องเนี่ยออกไปรับประสบการณ์ใหม่อยากไปทำงานแบบอะไรใหม่ๆท้าทายประสบการณ์ใหม่ๆช่องก็อนุญาตให้เสมอ
อือหือ อืม
นะครับผมไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรติดขัด
อืม ฮะก็คือนี่คือเซ็นสัญญาไปเรื่อยๆส่วนหนังก็คือเป็นเรื่องๆก็มาคุยกับเขา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ก็คือแจ้งทางทางทางช่อง
ก็จะต้องต้องแจ้งผู้ใหญ่ก่อนว่าเดี๋ยวจะมีหนังนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขารับทราบ
ตอนนี้ผลงานกับทางช่องสามมีอะไรอยู่บ้างฮะ
ตอนนี้ถ่ายสองเรื่องนะครับจะมีลายกินรี
อืม
ที่อาจจะมีเรื่องของการหยุดหยุดการถ่ายทำไปพักหนึ่ง
อันนี้แหละที่เป็นประเด็นเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่ามันเกิดในปัญหาอะไรยังไงคือคุณตอนแรกหลายคนมีคนไม่พูดนะว่าคุณหมดสัญญาคุณเลยแบบ <coughs> อะไรอย่างเงี้ย
คือคือลายกินรีเนี่ยจริงๆแล้วที่ต้องหยุดเพราะว่า รอบท ละคร
อืม
นะครับซึ่งซึ่งคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องมีการทำ research ในสมัยช่วงยุคกรุงศรีอยุธยา แล้วก็เรื่องราวของ คือ reference มันเยอะแล้วก็หลักฐานมันต้องมีอ้างอิงที่ชัดเจน
อือหือ
แล้วก็มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการคดีฆาตกรรมการสืบสวนสอบสวนในสมัยยุคกรุงศรีอยุธยา
อืม
detail อะไรรายละเอียดมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้เวลาในการเขียน
ครับ
บทเนี่ยขยาย detail มากขึ้น เรื่องทำให้การถ่ายทำเนี่ยหยุดชะงักไอ้ประเด็นอื่นๆที่ทุกคนพูดต่างๆนานาอันนี้ไม่จริงเลยผม
อืม
confirm ได้เลย
คือยังยังยังอยู่ในโครงการนี้ยัง
ใช่
on air แน่นอนแต่ตอนนี้หยุดแป๊บหนึ่งก่อน
ใช่ครับใช่
อ่ามีอันอื่นอีกไหมเรื่องอื่น
มีมนรักหนองผักขยง
อ่า
อันนี้เป็นละครอีสานเป็นละคร comedy romantic comedy นะครับผมอันนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเป็นละครที่ ง่ายๆสบายๆอีสานก็เลยทำให้บทเนี่ย running ค่อนข้างเร็ว
อืม
ก็เลยทำให้การถ่ายทำเนี่ยไปได้เรื่อยๆครับ
ครับ
อืม
ทางบ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อ กินอยู่สบาย happy ครับแต่ว่าคุณพ่อก็
อือฮึ
อย่างที่ทุกคนทราบก็คือจะจะอยู่อยู่บนเตียงติดเตียงตลอดนะครับอืม
อือฮึอือฮึ ก็ต้องดูแลก็
ดูแลเต็มที่ครับ พาไปตรวจร่างกายทุกๆเดือน นะครับผมตามหมอนัดแล้วก็เรื่องของการ
อ่าฮะ
นวดการกายภาพอะไรอย่างนี้เราก็มีมีมีคนมาคอยคอยดูแลให้
อืมเห็นบอกตอนนี้สร้างบ้านใหม่อยู่
สร้างบ้านใหม่
เป็นเรือนหอหรือเปล่า
ไม่ใช่เรือนหอเป็นบ้านที่เรา เราอยากสร้างให้กับครอบครัวเราด้วยแม่เราอยู่ด้วยเราก็อยากอยู่ด้วยเพราะว่าบ้านทุกวันนี้คือซื้อตั้งแต่สมัยประมาณสิบกว่าปีที่แล้วพี่แล้วก็เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งก็ตอนนั้นก็เพิ่งทำงานใหม่ๆก็ไม่อยากจะเสี่ยงอะไรมากมายใช่ไหมครับ
อืม ฮะ ฮะ
ก็เลยซื้อบ้านหลังเล็กๆหนึ่งแต่จริงๆแล้วก็ก็ถือว่าอบอุ่นนะครับแล้วก็บ้านใหม่ก็คือสร้างเพื่อให้ขยายพื้นที่ให้ได้เยอะขึ้น
อืม
เก็บของให้ได้เยอะขึ้นเดินไม่ต้องชนกันไม่ต้องสวนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
ประมาณนั้น
คือคือตอนนี้แบร์เองยังยังเอ่ออยู่อยู่กับทางคุณเอศุภชัยไหม
อยู่บ้านเก่า อ๋อผู้จัดการครับ
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่ยังอยู่กับพี่เออยู่เหมือนเดิมฮะ
พี่เอก็ยังดูแลเราอยู่
พี่เอดูแลเหมือนเดิมครับ
เหรอแล้วเคยดูแลพี่เอบ้างไหมเรื่องหน้าตาที่เขาชอบไปทำแอปพลิเคชันเคยเตือนเขาบ้างไหม
ใช่ครับ มี มีครั้งหนึ่งที่พี่เอใช้แอปถ่ายผม
เออ
กับพี่คนหนึ่งพี่พี่พี่ซันนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าหน้าเราเหมือนแบบเหมือนมดแดงที่อยู่บนต้นมะม่วงอะฮะคือแบบหน้าเป็นแบบตัววีอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแต่พี่เอรอดคนเดียวไงผมแบบกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
เออ คือมันไป เพราะเขาบีบหน้าเขาเขาบีบหน้าเขาแล้วทำให้หน้าเรา
คือพี่เอบีบหน้าตัวเองแล้วพอดี
อืม
นะพอไปบีบหน้าคนที่หน้าเล็กอยู่อย่างนี้อยู่แล้วฮะ
เออ
มันกลายเป็นแบบตัวอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยฮะเออ
เออเออเออ เคยเคยบอกว่า
พี่เอก็ขอโทษ
พี่เอพอเถอะอย่าทำอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอบอกขอโทษขอโทษพี่เอพี่เอแบบ เข้าใจนะไอจีใครใครก็รอดประมาณนั้นนะฮะ
อืม ครับ คือพี่เอเนี่ยคุณเอสุภาชัยมักจะพูดเสมอว่า number one ในหัวใจเขาเลยเนี่ยนะฮะก็คือฝ่ายชายคือ Nadech เพราะว่าเป็นเด็กที่เขาเรียกอะไรอ่ะกตัญญูแล้วก็เหมือนกับไม่ไปไหนคือเป็นเป็นเด็กที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ที่ความสบายใจที่จะที่จะอยู่กับใครบางคนมากกว่าผมเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เอแล้วก็เรารู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับเขานะฮะ
อืม
ภายใต้ข้อตกลงอะไรที่แทบแทบจะไม่มีเลยนะครับผมรู้สึกว่า
อืม
คืออยู่กับพี่เอแล้วสนุกอ่ะพี่เอเป็นคนสนุกสนุกมากเป็นคนที่แบบร่าเริงแล้วก็เป็นคนไอเดียบรรเจิดตลอดเวลาโปรเจกต์ต่างๆนานาทำละคร
อ่าฮะ อืม
ทำคลิปให้ตัวเอง แบบนะอยู่ในแบบ
เออสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยคนน่ารัก
สนุกสนานตลอดเวลาใช่ครับ
นะฮะย้อนกลับมาทางยาย่าอีกนิดหนึ่งเมื่อกี้หลายคนก็ถามมาว่าเคยทะเลาะกันบ้างไหม
เอ่อ
นิ่งเลยนะพอถามคุณทะเลาะหน่อย
คือถ้าจะมีอย่าง ก็คงจะเป็นเรื่องแบบ เรื่องง่ายๆอย่างเช่นบอกให้เขากินน้ำหรือบางทีแบบตกลงกันไม่ได้ว่าจะแบบจะกินที่ไหนดีหรือจะไปที่ไหนดีอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราไม่อยากเป็นคนที่เลือกตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราอยากให้แบบเขาเป็นคนเลือกบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม อื
คือมัน detail แบบ
ม
คือทะเลาะกันแบบขำๆอะพี่ไม่ได้
แล้วใครง้อ
ฮะ
ใครง้อ
จะใครล่ะครับพี่หนุ่มครับ
<laughs>
เราก็รู้กันอยู่แล้ว
คือทุกครั้งคุณจะเป็นคนคนง้อน้องตลอด
<laughs> ก็ก็ก็ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
มีมีชื่อเรียกเล่นๆกันไหมจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าผม
บูหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็พูดอย่างที่ทุกคนรู้แล้วกันก็ที่รักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกที่รักแล้วอยู่สองคนก็เรียกที่รัก
ใช่ครับ ก็ก็เรียกครับใช่ครับ
แล้วเขาเรียกเราว่าที่รักเหมือนกัน
ก็เรียกครับใช่
มีเรียกมาแบบเป็นชื่ออื่นนะมีอะไรไหมมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่รัก
ใช่ครับ
อืมอืมอืม เคยมี moment ที่แบบเราไปเที่ยวด้วยกันต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากจะขอแต่งงานไหม
เอ่อ ถ้าพูดถึงที่ผ่านมายังไม่มีครับ
อืม
ยังยังไม่มีแต่ว่าแต่ว่า แบบมันก็คงจะมีแบบ เขาเรียกว่าแบบจินตนาการของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเราอยากให้เป็นที่ไหนเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
อ่า อยากทำแบบไหนแต่แต่วันหนึ่งถ้าเกิดจะต้องทำ
ใช่ครับใช่
มันมีแน่ๆคือการขอแต่งงานคือคุกเข่าหรืออะไรเงี้ยจะเป็น moment แบบนั้นไหม
มันต้องเซอร์ไพรส์ครับมันต้องเซอร์ไพรส์
แหมรอเลยนะเนี่ย
ใช่
อยากดูอืมอยากเห็นเอ่อ วันนี้ยาย่ารู้ไหมว่าเรามาออกรายการ
รู้ครับนี่น่าจะดูอยู่
นี่ดูอยู่ด้วย
<laughs> บอกว่าดูหน่อยนะ
อ๋อคุณยาย่าแท็กไอจีว่าดูโหนกระแสอยู่
จริงเหรอ
อ่า
อ๋อให้
ใน story ใน story คือเขาลง story แล้วก็บอกดูโหนกระแสอยู่อยากจะบอกอะไรกับกับน้องหน่อยไหม
<laughs> ให้ โอ้ยผมเขิน
เขินเนาะ
ฮะ
เห็นบอกว่าเวลาคุณไปต่างประเทศเนี่ย ผมรู้จักน้องคนหนึ่งชื่อว่าคุณแจ็คอยู่อังกฤษ
อ๋อครับรู้จักครับ
เขาบอกคุณเนี่ยต้องไปปรึกษาเขาตลอดเวลาว่าจะซื้ออะไรให้ยาย่าดีจะซื้อจะซื้อกระเป๋าให้น้อง
ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เอ่อเป็นเป็นคนที่เป็นคนที่คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่เอิ่มถ้าสมมติว่าครอบครัวจะกินอะไรเนี่ยเราพร้อมที่จะ จ่ายเราพร้อมที่จะดูแลแล้วก็พร้อมที่ take care ให้หมดคือพอพอเป็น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 คนที่เรารักเงี้ยเราก็อยากคือเราไม่ได้แบบมาสนใจว่าเออมันจะเป็นอะไรเท่าไหร่หรือว่าจะต้องมีมูลค่ามากมายแต่ว่า
อืม
เขาอยากได้อะไรเขาต้องได้ถ้าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราอยากซื้อให้เขาเราก็ต้องซื้อให้
อืม อืม
จะเหมือนเป็นคนใจกว้าง
อืม
ครับผมประมาณนั้นถ้าจะพูด
อืมอืม เห็นบอกว่าเคยเคย อยากจะพักงานแล้วไปเป็นคนเบื้องหลัง
เคยคิดนะครับว่าอนาคตต่อไปจะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ คือตอนนี้ก็แทบที่ว่าจะเรียนรู้ไปกับกองถ่ายละครหรือกองถ่ายภาพยนตร์ไปด้วย
อืม
ว่าเขาทำงานกันยังไง ระบบการทำงานตั้งแต่ post production เป็นยังเอ่อ pre production เป็นยังไงต่างๆนานาเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ย เราก็ยังอยากที่จะ อยู่ในสายงานนี้ต่อไปแต่เมนหลักผมยังอยากเป็นนักแสดง
อืม อืม
จะให้เล่นเป็นบทบาทไหนก็ได้ พระเอกก็คงอีกไม่นาน ผมก็ไม่รู้จะด้วยสภาวะรูปร่างหน้าตาหรืออะไรก็ตาม
โอ้ อีกนาน
อาสาธุแล้วกันพี่
พี่ดูแล้วอีกนาน
อ่าแต่ว่า
เออ
ต่อต่อไปถ้าจะให้เล่นเป็นลุงเล่นเป็นตัวร้ายเล่นเป็นนู่นนั่นนี่ตัวตามตัวอะไรตัวรองเล่นเล่นเล่นได้หมดเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ไปกองถ่ายละคร
อืม
อืม
อยากเป็นผู้กำกับหรืออยากเป็นผู้จัดละครหรืออยากจะเป็นอะไร
ตอนนี้ยังยังไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะสมที่จะเป็นอะไร แต่ว่าตอนนี้คือเอาแบบการแสดงให้แบบให้เราเต็มที่ที่สุดละ
อืม
อืม
นะฮะก็เอาเป็นว่าที่แน่ๆวันนี้คุยกับ Nadech นะครับ Nadech บอกเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะต้องขอแต่งงานกับยาย่าต้องขอแบบโลกต้องจำ
<laughs> มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วพี่
เน่ เน่ เดี๋ยวรอ
คือคือโลกไม่ต้องจำก็ได้แต่ว่าเขาจะต้องเขาต้องเขาต้องแบบเขาต้องมีความสุขอะวันนั้นคือแบบเขาต้องแบบเขาต้องมีความสุขจริงๆอะ
อืม
เออ
แต่ว่าพี่ติดตามอยู่นะหลายปีมาก
ขอบคุณครับขอบ
นะครับเอาละครับสุดท้ายจริงๆนะก็อยากจะให้ติดตามผลงานของทาง Nadech ด้วยชื่อเรื่อง
อ้ายคนหล่อลวง
เข้าพรุ่งนี้แล้ว
เข้าพรุ่งนี้แหละครับผมตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทุกโรงภาพยนตร์
ครับผมนี่นะฮะไปสนับสนุนหน่อยนะครับหนังไทยเพื่อคนไทย
ทั่วประเทศ สนุกมากฮะ
นะฮะอ้ายคนหล่อลวงนะครับ อีกนิดนึง
อืม
กับเพื่อนๆในวงการบันเทิงทุกวันนี้มีสนิทกับใครไหมเพราะว่าเห็น Nadech ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงเลยอ่ะ
มีเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในวงการที่จะจะสนิทแล้วก็คุยกันตลอด แล้วก็เพื่อนถ้าเพื่อนในวงการจริงๆ ก็จะมีพี่หมากมีคิมมีพี่กี้พี่ป๊อก แล้วก็พี่ๆในวงการบางคนที่เราที่เราสนิทด้วย
อืม อืม
อืมประมาณนั้น แต่ว่าด้วยความที่มันทำงานพี่มันไม่ได้เจอกันอยู่แล้วใช่
ก็ยัง ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน นะฮะคุณบอยปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเจอกันบ้างไหม
พี่บอยก็จริง ๆ ก็เจออยู่ฟิตเนสนะครับผมอืมใช่
อ่าฮะ อ่าโอเคนี่นี่นี่นะเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่เมื่อเมื่อวานเพิ่งไปกินข้าวกัน
ภาพ นี่นี่นี่
อ่าแล้วพี่ป๊อกก็บอกว่ามามาก้มต่ำกันหน่อย พอดีว่าไอ้ถุงนั้นคืออาอาหารเหลือผมก็กลับไปกินต่อ
เอออีกนิดนึงไหนๆหมด <laughs> คุณเป็นคนที่ติดดินจริงๆเวลาขึ้นรถไฟฟ้าคุณก็ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามถือถุงกล้วยแขกอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
คุณไปอย่างนี้คุณไม่ห่วงว่าคุณเป็น Nadech อย่างนี้เลยเหรอ
คือผมก็ เมนหลักคือผมไม่ได้จะไปโชว์ตัวไม่ได้ไปอะไรผมก็แค่จะไปล้างรูปที่ร้านล้างฟิล์ม
เออ
แค่นั้นเองผมก็เลยใส่อะไรที่ผมใส่อยู่ตอนนั้นน่ะขึ้น บี ที เอส เพื่อไปทำหน้าที่ของความเป็น คนธรรมดาของผมประมาณนั้น
เออไปอย่างนี้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ก็ปกตินะเมื่อกี้คลิปผมยังใส่รองเท้าแตะ
กางเกงขาสั้นอย่างนี้ใช่ไหมเกงบอลด้วยหรือว่านั่น
อืม ใช่กางเกงกางเกงบอล ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับผมอืม
เออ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 ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดพี่ชอบ
ครับขอบคุณขอบคุณครับ
นะไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดพี่ชอบพี่ชอบเพราะว่าโอเคแบบดูแล้วแบบติดดินดีอ่ะไม่ค่อยเห็นแบบพระเอก แบบระดับ top top ของเมืองไทย แต่งแบบนั้นขึ้นรถไฟฟ้าเอางี้ดีกว่า
เอาบางบางทีถ้าไปงานหรือไปห้างเราก็แต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่หน่อยแต่บี
อืม
ที เอส เป็นความหลากหลายของของเอ่อเชื้อชาติเพราะฉะนั้นผมแต่งแบบไหนก็มีมีคนแต่งแบบผมเยอะ
เออ เออ
เออ
พี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันพี่ชอบ
ครับผม
<laughs> โอเคนะครับ Nadech สุดท้ายอย่าลืมไปดูหนังของ Nadech ด้วย
ครับไอ้คนหล่อลวง
นะฮะเล่นเป็นมิจฉาชีพ
เล่นเป็นมิจฉาชีพครับผม
นะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็คือจะสอน
ใช่ครับจะสอนบท เหตุผลแล้วก็บทสรุปของอาชีพนี้นะครับผม
อ่ะ โอเคขอบพระคุณมากครับ Nadech ครับไว้คุยกันนะฮะฝากความคิดถึงยาย่าด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ได้ครับผม
นะครับแต่งเร็วๆนะฮะ
ครับ
รออยู่ครับผม